คนละตี้พี่เดี๋ยวนั้นนะอ๋อแล้วมันตี้เดียวกันนี่หว่า
ตีเดียวกัน ไอ้เหี้ยนี่แหละที่ยิงมึงล้มแล้วไล่ยิงกูอะ
โคตรครับ
ตอนที่มึงวิ่งมามันนี่แหละยิงล้ม
รู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนแต่สแกนให้แบบว่าไอเนี่ยไอบัตรฮาวอ่ะไอนี่ บัตรฮาวไอ้นั่น บัตรฮาวแฮก
ทำเป็นสแกนนะเด็กเว้ย
ใช่ใช่ทำเป็นสแกนบัตรฮาวแฮก บัตรฮาวมีโปร
report แม่งหมดอะไม่สนใจหรอก เฮ้ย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 ต้อม
หืม
ชัดเลย
ไม่ได้ดูอยู่
ดู stream กูย้อนหลังอ่ะแล้วมึงจะเห็นเป้ามันอ่ะ ไอ้เหี้ยคือเป้าแม่งล็อกแบบดึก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 เลยเว้ย ไอ้สัตว์แต่กูตัด report เลย ชัดเลยบัตรเท้าอย่างที่มึงบอกอ่ะชัดเลย อิมล็อกเลยอะบัตรเท้าอ่ะวออิม
อืม ป้าป้าเอาที่สั่นดึกๆเลย
เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เนี่ย อ๋อชัดเลยเนี่ยไม่มี
ไอ้เหี้ยปั๊มดึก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 เลยอ่ะ
มีนินเดียว อ๋อบัตรฮาวชัดเลย
แม่งล็อก3ตัวเลยเหี้ย